เนย โชติกาเคยรับจ้างกรีดยาง-ไม่มีแม้แต่บ้านให้กลับ เนย โชติกาในฐานะนักแสดงนางร้ายเจ้าบทบาทและถือเป็นไอดอลของสาวๆหลายคนที่อยากสวยและเก่งเหมือนเนยแต่ภาพความสวยเบื้องหน้านั้นน้อยคนที่จะทราบว่าชีวิตของเนยเคยลำบากมาก่อนออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวชีวิตที่หลายๆคนมองนอกจากจะอิจฉาที่มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแต่ใครจะรู้ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้เรียกว่าชีวิตของเธอเข้าขั้นรันทดเลยก็ว่าได้ชีวิตก่อนเข้าวงการเคยมีโอกาสถูกทาบทามจากเอ ศุภชัยเมื่อครั้งพาพี่ป๋อณัฐวุฒิไปออกงานที่ภาคใต้แต่ไม่ได้ตกลงปรงใจเข้าสังกัดเพราะยังอยากเรียนหนังสือให้จบแต่ต้องตัดสินใจมาบ้านเอ ศุภชัยทันทีหลังจากเรียนจบเพราะว่าอยากจะช่วยให้ความเป็นอยู่ของทางบ้านดีขึ้นเนื่องจากบ้านถูกยึดไม่มีบ้านให้กลับและแม่ต้องย้ายไปอยู่บ้านเช่าใหม่ที่เล็กกว่าเดิมโดยการมากรุงเทพครั้งนี้ก็ไม่ทราบว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรเนยเผยต่อว่าอดทนทำงานตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเจ็ดวันรับทุกงานไม่มีเกี่ยงทำงานตั้งแต่ตีห้าถึงห้าทุ่มไม่เที่ยวและตั้งใจเก็บตังค์เพราะไม่คิดว่าตัวเองจะสวยเท่าคนอื่นจึงต้องใช้ความสามารถเข้าสู้แล้วอยากให้ครอบครัวดีขึ้นให้ได้จนกระทั่งเป็นเนย โชติกาเป็นครอบครัวสุดอบอุ่นที่แฟนคลับตกหลุมรักเด็กๆหนักมากสำหรับครอบครัวของเนย โชติกาที่นอกจากจะเป็นคุณแม่คนเก่งแล้วสาวเนยก็เป็นลูกที่กตัญญูมากๆด้วยโดยเนยจูงมือคุณสามีหอบลูกๆน้องอคินน้องลลินมาหาคุณยายที่บ้านสวนจังหวัดพัทลุงนอกจากนี้ยังได้เผยภาพบ้านที่สร้างให้กับคุณแม่ให้แฟนคลับได้ชมกันแบบเต็มๆพร้อมแคปชั่นบ้านสวนคุณบ้านสวนคุณยายภูมิใจอะแหละซึ่งก่อนหน้านี้สาวเนยเคยเล่าว่าสมัยก่อนบ้านเนยเคยถูกยึดพอเนยทำงานได้เงินก็โอนตังให้แม่ไปเปิดร้านขายของชำเพราะสงสารที่แม่ต้องออกไปกรีดยางตอนตีสามตีสี่พอบ้านโดนยึดแม่ก็ต้องย้ายไปอยู่บ้านเล็กๆเราก็เลยเก็บตังค์เปิดร้านให้แม่เพราะกังวลว่าแม่จะอันตรายไปกรีดยางแต่ตอนนี้แม่ไม่ต้องทำงานอะไรอีกแล้วจากอดีตที่เธอเคยลำบากพลิกผันกลับมาได้เพราะความขยันและเลือกที่จะกตัญญูขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ